สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรข้างทางนะครับ อากาศหนาวมากๆเลย แต่วันนี้เราต้องพาดูให้ได้ครับ เคยถ่ายไปแค่ครั้งเดียวเลยครับ สมุนไพรชนิดนี้ตั้งแต่เริ่มทำช่อง JinAomsin วันนี้ก็เลยจะพามาดู ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ เคยใช้แต่ไม่รู้ว่าเขาคือต้นอะไรครับ ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือใบเปล้าครับ อันนี้ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใช่ต้นของเขาหมดเลย นี่ต้นเปล้า เปล้าชนิดนี้คือเปล้าใหญ่นะครับ ไม่ใช่เปล้าน้อยนะ เปล้าน้อยก็จะต้นเล็กกว่านี้นิดนึง อันนี้คือใบเปล้าใหญ่ครับ ใบกำลังสวยๆเลย ตัวนี้ใบอ่อนของเขาครับ ส่วนใหญ่เขาจะชอบขึ้นตามข้างทาง ถ้าใครอยากได้มาเก็บได้นะครับ เอาไปทำลูกประคบได้ หรือว่า จะเอาไปเป็นยาสมุนไพรตัวอื่นก็ได้ครับ เพราะว่าสรรพคุณเขาเยอะมากจริงๆ ต้นเปล้านะครับลักษณะใบเปล้าก็จะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ ขอบจะเป็นแบบนี้ ใบเปล้าดีถึงขนาดว่าคนญี่ปุ่นนะครับ เขาเอาไปจดสิทธิบัตรแล้ว เอาไปจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับตัวยาที่อยู่ในใบเปล้า แต่เป็นเปล้าน้อยครับ ไม่ใช่เปล้าใหญ่ แต่ใบเปล้าน้อยเปล้าใหญ่สรรพคุณเหมือนกันครับ สมุนไพรไทยเขาเอาไปจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าเราจะใช้เราก็ต้องขออนุญาตเขา แต่ใบเปล้ามันเป็นสมุนไพรไทย ญี่ปุ่นไม่มีนะครับเปล้าสรรพคุณเปลือกและต้นใบ เป็นยาบำรุงโลหิตอย่างดีนะครับ ใบของเขาเอาไปต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังได้ด้วย คนที่อ่อนเพลียหนักๆทำงานเหน็ดเหนื่อยมาปวดตามเนื้อตามตัวให้ใช้ใบเปล้านี่แหละเอาไปต้มน้ำดื่มได้ จะเอาใบสดหรือว่าใบแห้งก็ได้ ถ้าใบสดก็สักประมาณ 70 กรัมต่อน้ำ1ลิตร แต่ถ้าใบแห้งก็สักประมาณ 40 กรัมหรือ 35 กรัมก็พอ ต้มประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที ค่อยๆเคี่ยวนะครับ อย่าใช้ไฟแรง จิบดื่มได้เป็นชาวันละ 3 แก้วหรือ 2 แก้วก็พอครับ ยาต้มก็ให้กินก่อนอาหารเหมือนเดิม ใบของเขายังช่วยแก้อาการวิงเวียนทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ด้วยการใช้ใบเปล้าใหญ่เข้ากับใบหนาดตะไคร้หอม เครือส้มลม ใช้ต้มดื่มและอาบครับ ผู้หญิงหลังคลอด ถ้าจะให้มดลูกเข้าอู่เร็ว หรือว่าแก้อาการหน้ามืดวิงเวียน เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ก็ให้ใช้ใบเปล้าแล้วก็ใบหนาดเอาไปต้มรวมกันได้เลย เปลือกต้นของเขาและกระพี้ของเขายังแก้เลือดร้อนได้ด้วยครับ เปลือกของเขายังต้มกินเป็นยาแก้ไข้ ใบยังใช้แก้กระหายน้ำ รากใช้แก้ร้อนใน คนที่มีอาการเสมหะนะครับ ก็ให้ใช้ใบไปต้มดื่มได้เลยครับ ตัวนี้จะช่วยละลายเสมหะขับเสมหะออกได้ นอกจากนี้เปลือกต้นยังแก้อาการท้องเสียนะครับ สรรพคุณที่ผมบอกว่าคนที่เป็นท้องเสียในสมัยก่อนเขาใช้เปลือกแล้วก็ใบของใบเปล้านี่แหละครับ เอาไปต้มแก้ท้องเสียได้นะ เปลือกต้นและกระพี้ยังมีรสเมาร้อน เย็นและเป็นยาช่วยย่อยอาหาร เมล็ดยังใช้เป็นยาถ่าย ดอกมีรสร้อนใช้เป็นยาขับพยาธิ เนื้อไม้ยังช่วยแก้ริดสีดวงทวาร เปลือกยังเอามาต้มกินเป็นยาแก้ตับอักเสบได้ด้วย แต่เราจะไม่ถากนะ เพราะว่าต้นเขาเล็กๆเองครับ แต่ต้นนี้ถือว่าใหญ่มาก เป็นป่าต้นเปล้าหมดเลยครับ เห็นไหม มีแต่ต้นเปล้าทั้งนั้นเลย เปล้าใหญ่ เปล้าน้อยผมยังไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่เปล้าใหญ่ เพราะว่าแถวอีสานนี่ต้นเปล้าใหญ่จะเยอะมากๆเลย นอกจากนี้แก่นของเขายังช่วยขับเลือด ผลของเขามีรสร้อนเมาเอียน ใช้ดองกับสุราเป็นยาขับเลือดหลังคลอด แล้วก็ขับน้ำคาวปลาได้ด้วยครับ ผมยังไม่เคยเห็นผลของเขาเนาะ เอาไว้มาแอบดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี้สักหน่อยก็ออกดอกแล้ว ใบของเขามาต้มชำระล้างบาดแผลได้ ใบของเขาอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ยังเอาไปอยู่ในลูกประคบจะช่วยเรื่องที่เกี่ยวกับผิวหนังนะครับ รากของเขายังต้มดื่มแก้โรคเหน็บชาได้ แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใช้เปล้าใหญ่ผสมกับรากส้มลม ต้นมะดูก เล็บแมว ตับเต่าโคก ต้นมะเดื่ออุทุมพร ต้นกำแพง7ชั้น ต้นกำจาย และต้นกระเจียน ใช้ต้มน้ำดื่มนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะ เปลือกต้นของเขายังเป็นยาแก้อาการปวดข้อ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้ด้วย ใบนำมาต้มอาบสำหรับผู้หญิงหลังคลอดบุตรนะครับ เอามาต้มดื่มได้ ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้น สังเกตที่ความหยักนะครับ จะไม่หยักเป็นใบเลื่อยมาก แต่จะหยักแบบนี้ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าใบเปล้า เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเปล้าใหญ่ของเรา มี2ชนิดนะครับ เปล้าใหญ่แล้วก็เปล้าน้อย จะเอาไปต้มดื่มก็ได้ เป็นยาบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อย ใช้ได้ทั้งแกน ทั้งเปลือก ทั้งใบ แต่ส่วนใหญ่ที่เอาไปทำเป็นยาสมุนไพรก็ใช้ใบเปล้านี่แหละครับ แก้อาการปวดท้องได้ แล้วก็แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ด้วย ที่ไปเอาไปทำเป็นลูกประคบก็ช่วยเรื่องอาการปวดเมื่อยได้ด้วย แล้วก็คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังนะครับ ก็ใช้ใบเปล้านี่แหละไปต้มอาบ โชคดีครับที่เรายังเหลือใบเปล้าใหญ่ให้เราได้ใช้อยู่ ใบเปล้าน้อยผมไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ เผื่อพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แต่ถ้าใครพอมีอะไรเพิ่มเติมมาแนะนำใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับเปล้าใหญ่ของเราครับ สวัสดีครับ